มาเรียกมาเรียกมา มานี่เร็ว เราเรียกยังไงอ่ะ มานี่เร็วมานี่เร็ว ปากก็ไม่เป็นนะเนี่ยหนาวขนาดนี้ ไปไหนละ ไม่มาละ มานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ เราอยู่ด้วยกันไหมลูก
โอ้โห โอ้โห
ไปไกลเลยนะ
มานี่ดิโอ้โหไหนดูหน้าสิ
ไม่ยอมใส่นี่
มานี่มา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 
สวยด้วยอ่ะฉลาดดูดิ เขาชอบมาถูกับเราอ่ะ
ใช่มีคิ้วด้วยอ่ะ ฮะ
ลุงได้หลายตัวแล้วนะลุงถ่ายหมายังเนี่ย
รูปหล่อ โอ้ย โอ้ยเกินไปปะเนี่ย ดูซุก เนี่ยดูซุก
ไปอ้อนแม่แล้ว
ซุกใหญ่เลยมา
ไปอ้อนแม่แล้วอย่างงี้ลุงจะถ่าย
โอ้โห โอ้โห
หมาที่ชอบเล่น
โอ้ยดูดิเบียดเลยอ่ะ โอ้ยดูเบียดเลยอ่ะ
ฮัลโหล
น่ารักมาก
ว่ายังไงครับ
สวยนะเนี่ย
เดี๋ยวแมงวัน
โอ้ชอบแล้วนี่
ว่าไงคุณแมงวัน
โอ้โหดูทำหน้าฟินมากเลย
อะไรนะ
ดูดินิ่งเลยเนาะ
4 โมง
ชอบ
ดูทำหน้าดูทำหน้า
ชอบให้จับตูด
ไงลูก
มันนอนเล่นหมาอยู่
ชอบให้จับตูดเหรอ
น่าจะมีความสุขนะเนี่ยดู
โอ้โหดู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 ทำหน้าฟินฟิน
ฟินกำลัง
เพชรกินอะไร
อ๋อดูทำตาดิ
อยากให้แปลงขนให้ดิ
แล้วพลอยอ่ะ
รอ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 
น่ารัก
เตี้ยกินอะไรเตี้ย
เลยเตี้ยก็มาด้วย
มาเมโลอีกแล้ว
มาเมโลเหรอ
มีมีกินน้ำ มีมีกินน้ำ
ว่าไงลูกดู
น่าจะเขาเลี้ยงไว้นะ
Friendly มากเลยไม่มีหนม
ไม่ใช่ขนม ไม่ใช่ขนม
หนมไม่มี ไม่ใช่หนมครับ
ไม่ยอมอ่ะเขาบอกอย่าเพิ่งหยุด
เอาอีกเอาอีก
เล่นไม่นานนะเออเอ้ยมีการ ไปแตะอ่างอีก
ไม่มีหนมให้กินเลย ไม่มีอะไรให้หนมมีอีกไหมเนี่ย เรามีอีกสองก้อนใช่เหรอ
พวกมันชอบทุกคนนะ ไม่มีอะไรให้มันกิน
แมวไปแล้ว
ไอ้หลงเป่าเมื่อกี้เสียดายนะหมู
เออ
ไม่มีอะลูกโอ้โหน่าสงสารจังเลย
ดูคิ้วเขาสิ
แต่เขาได้กินดีดูเขาสมบูรณ์นะ
ใช่ค่ะไม่
ดูหาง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 น่ารัก โอ้ยอ้อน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 
มาอีกแล้ว
เป็นรีบมากเฮ้ยตาม